สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้เรามีนัดติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับเป็นระบบ ไอ พี ของ Hikvision นะครับ Hikvision พี โอ อี สองล้านพิกเซลนะครับหน้างานอยู่ที่บ้านเสียวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปชมงานติดตั้งกล้องกันนะครับ ถึงแล้วนะครับหน้างานติดตั้งกล้องนะครับ ร้านใช้ดีนะครับ แนวคาเฟ่เล็กๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู การติดตั้งกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้างานติดตั้งกล้องวงจรปิดวันนี้ครับร้านใช้ดีตองแปดครับที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
自己带的。
然后这个也就是这个财。